สวัสดีจ้า มาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ต้องขออภัยต้องกล่าวก่อนนะจ๊ะว่าต้องขออภัยกับการตั้งกล้องมุมนี้นะพี่น้อง โอ้ เป็นไงทรงผมไม่ค่อยเป๊ะบ่ เพราะว่าเล่นคลิปเล่นถ้ามันใส่แล้วมันสิมั่วค่ะแบบมันเริ่มพังแล้วนะจ๊ะอันเก่ามันแตกเนาะอันใหม่มันก็มั่วข้อยก็เลยถ้าข่อยบ่ถ่ายข่อยก็คือถอนหมู่เจ้า มันก็สิห่างหายไปโดนพี่น้องย้านหมู่เจ้าลืมข่อย ข่อยก็เลยจำเป็นต้องถ่ายวิดีโอ มื้อนี้เห็นนี่บ่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ก็จำเป็นที่ต้องถ่ายมุมนี้นะ ถ้าถ่ายทางนอกมันก็บ่ค่อยนี่ปานใด มื้อนี้จัดคือเก่าหั่นล่ะ เนี่ย สีสัน นมัสการหลวงพ่อคุณเจ้า เพิ่นมื้อนี้เพิ่นตำพริกสดให้โอ้ เอามือจับโลดเหม็นก็ซ่าแม่น <laughs> เอาด่าแม่ไปบัดนี้ แม่น ถาดประจำตำแหน่งข่อยก็เสียจักเสียไปไส โอ้เย่ โอ้ว้าวโอ้ว้าว แกะกันได้พี่น้องข้าวนึง27ใกล้แล้ว อันนี้เป็นไก่เขย่าพี่น้องไก่ทอดแล้วก็ ใส่ผงข่อยใส่ผงชีส เพิ่นใส่ให้บ่สะใจเฮาก็ ข่อยมีผงไก่อันนี้ผงไก่แซ่บอันนี้ผงพิซซ่าแต่กี้เคยขายไก่เขย่าเพื่อน ช่วงปิดเทอมเนาะหารายได้ระหว่างเรียน ระหว่างบ่ได้เรียนมา ใส่ไปเลย ให้ ใส่หลายเป็นกระสาใจแต่โอ้ย ขออนุญาตเปิดมือด้วยพี่น้องเนาะ บางทีละ30 บาทอันนี้20 บาท20นี่กับปึ้งความเผ็ด สมพอเพิ่นซีมให้เฮาเพิ่นว่าเผ็ดได้ผิงว่าซั่น เผ็ดนั่นเต้าแห้งแซ่บไปเลยว่ะ พริกสด เจ้าบ้านก็หลายหลาย ผักบุ้งกับอัน กะหล่ำอ่ะ ถั่วงอกคือเก่าพี่น้อง เอาเด้อ แต่ว่าข้อยก็สั่งกล้องไว้แล้วล่ะ ใส่เป็นบ่ล่ะ SJ Cam ข้อยเอาเงินส่วนตัวข้อยซื้อพี่น้อง เงินข้อยเก็บมา บ่แพงดอก บ่มีปัญญาซื้อโกโปรก็ใช้นี่ไปก็ได้เนาะ พุ้นละวันจันทร์วันอังคารพุ้นละของฮอด ก็สิลองหัดเล่นมันอยู่หรอก มาเลยเป็น มีไข่ต้มพร้อม หอม คือฮ้อนแท้ แกะไข่ต้มก็ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ ฮ้อน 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 โอ้ย ฮ้อน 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 ไข่ต้มเองพี่น้อง นี่ เอาคือเผ็ดแท้ปะเนี่ย <laughs> อย่าเหี่ยเด้อล่ะ เทั้งเผ็ดเทั้งฮ้อนเลย ตายปากข้อย ส้มตำร้านยายเตี้ย พี่น้อง เด้อ ที่ข้อยบ่ได้ตำกินเองน่ะบ่ หนึ่ง ข้อยฟ้าวกิน แล้วข้อยสิไปเรียนต่อนะจ๊ะ แล้วตำกินมันต้องกินหลายๆคน อันนี้ซื้อนี่30 บาทแม่นบ่ถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาตำกินเองมันต้องซื้อมะเขือเทศซื้อนั่นซื้อนี่ มันต้องซื้อหลายแนวบัดนี้ มันสิเกิน30เด้ถ้าเราซื้อมาตำเองมา ถ้าเรากินผู้เดียวเด้ ว่างกัน ตบหูแมงวันจักบาทด้วยล่ะ <laughs> ซดจักบาทด้วย ขาดผักขาพี่น้อง อันนี้รสไก่แซ่บ ไก่เขย่า ห้ามบ่ได้เขย่านะเหมือนเนาะ อร่อยไปเลย ปิดเทอมขายไก่ทอดไก่เขย่า ขายให้เด็กน้อยยามเขาปิดเทอมเขามาซื้อดีดี เด็กน้อยมักกิน กินเล่นก็ได้กินกับตำบักหุ่งก็ดี อันนี้ก็ไปซื้อเขา ไปเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้อง ที่หามือมันข่อยบ่ได้ลงคลิป ข่อยหาก็อีกอัพคลิป ข่อยย้ำซุมเจ้าลืมข่อย ดูดนิ้ว ข้าวปุ้นสด ข้าวปุ้นแบบที่เขาบ่ได้จับนะ เขาบ่ได้เฮ็ดเป็นจับนะพี่น้อง มื้อนั้นซื้อคอไก่เนาะ ต้มไปเปื่อยๆ กินกับตำบักหุ่ง คอไก่ ตีนไก่ ปีกไก่ มากินนำกันเด้อ เด้อ เฮาก็เล่นให้เสือเขาเด้อ <laughs> No, no, no ไม่ถูกเสือเด้อ นับคะแนนพี่น้อง คะแนนว่าขาดแถวจักมื้อ <laughs> ว่ามันสิปิดเทอมแล้ว เฮาต้องหาว่าเฮาติดกิจกรรมหยังบ่นะ ช่วงนี้ก็เรียนก็สิวุ่นวายแหน่จักหน่อย ทั้งโครงการ ทั้งอัน หาหม่องฝึกงาน ปวดหัวหาบ่ได้แล้ว งานหนักหลาย จักสิไปสำรวจผู้มีรายได้น้อยเนาะ อายุสุดทางเอาโลด พริกสดกับเผ็ดพี่น้อง ขย้อนสิเป็นพริกแห้งนะ เสื้อสะเดิดและลงทงพุ่นว่ะ โอ้ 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 เผ็ดให้ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า ทุกคอมเมนต์ ทุกอย่างน่ะ ทั้งเฟซ ทั้งยูทูบเนาะ น่ารัก มีแต่ผู้เป็นตาฮัก ยามเฮาไลฟ์สดให้ได้หยังก็มาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันจะมักหยังในตัวข้อย แต่ว่าก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย อันใดที่มันบ่สมควร หรือบ่สุภาพอันใดก็ขออภัยจ้ะ ให้อภัยช้างเด้อ ดูดมือพร้อม แซ่บ ลงทุ่งลงทาน ตำบักหุ่งอยู่หน้าค่ะ จานแบบประเทศจีน แบบหมุนได้ <laughs> ถาดประจำตำแหน่งข่อยเสีย บอกแน่ ข้าจะกินหลาย <laughs> ตำบักหุ่งสีสันบ่ปานใดเด้พี่น้อง แต่ว่าแซ่บแฮง อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยถ่ายมุมนี่ ข่อยคิดฮอดหมู่เจ้า สี่ห้ามื้อข่อยบ่ได้ถ่าย ข่อยคิดฮอดอยู่ดอก ข่อยสิพยายามเฮ็ดให้ <coughs> รูปภาพมันออกมาแบบชัดๆ นะ ฮักเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะจ๊ะ <laughs> คลิปนี้สิโดนนะเนี่ย 17 เทื่อ เอา มื้อหน้าว่ากันเลยพี่น้องเด้อ รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะจ๊ะ Love you love you สวัสดีจ้า อย่าลืมกด subscriber เบอร์ออกเสียง subscriber ให้นำเลยนะจ๊ะ ผู้ใดกดให้ข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้าน ช่วงนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังขาดแคลน เสียงสวรรค์มาแล้ว โอ้ <laughs> I'm sorry บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ